بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 94 ด้วยการหยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่าอิทาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจานิม ฟินอัคลากวันอาดามินบุลูกินมารอมเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยอ้างอิงหะดีษต่างๆเหล่านี้รวบรวมจากท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีในหนังสือบุลูกุลมารอม โดยในวันนี้เราจะมาหยิบยกการอธิบายของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ก็วันนี้เราจะมาในหัวข้อนั่นก็คือผู้ศรัทธาคือกระจกเงาส่องกันและกัน ในหนังสือตำราเล่มนี้ท่านเชคซอเลห์ได้วางหัวข้อนั่นก็คืออันมุมิน มิรอาตุลลิอาคีฮิ หรือมิรอาตุนอาคีฮิ ผู้ศรัทธานั้น ถือเป็นกระจกเงาส่องซึ่งกันและกัน ก็ในหะดีษบทนี้ เป็นหะดีษในลำดับที่ 17 รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลมุมินมิรอาตุนมุมิน ผู้ศรัทธานั้น คือกระจกเงา แก่ผู้ศรัทธาด้วยกัน นี่คือหะดีษสั้นๆ ที่เป็น สิ่งที่มีความสำคัญ ในการสอดส่อง ดูแลซึ่งกันและกันระหว่างผู้ศรัทธา หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูด ด้วยกับสายรายงานในลำดับฮัสซัน อยู่ในหนังสือของท่านรหัสหะดีษ 4918 และท่านอัลบานีได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้อยู่ในสถานะฮัสซัน ในหนังสือของท่านซินซิละตินอะฮะดีษศอฮีฮะห์ รหัสหะดีษ 926 วันนี้เรามาดูใน ความหมายที่ท่านเชคซอเลห์บินฟอซานได้อธิบายในหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ฉายภาพให้เห็นถึงผู้ศรัทธาหรือคุณลักษณะของผู้ศรัทธานั่นก็คือผู้ศรัทธานั้นถือเป็นกระจกเงาซึ่งกันและกัน เป็นหะดีษที่สั้น และเป็นหะดีษที่จำง่าย อันมุมินมิรอาตคำว่ามิรอาตก็คือกระจกเงา กระจกที่ส่อง ตัวของเราเมื่อเวลา สวมใส่เสื้อผ้าเมื่อเวลาแต่งตัวเมื่อเวลาดูสิ่งต่างๆที่อยู่รายรอบสรีระของเรานั้นมีความสมบูรณ์หรือไม่มนุษย์เนี่ยเมื่อเวลาอาบน้ำเสร็จแน่นอนซะเหลือเกินบางคนอาจจะไม่มั่นใจว่าตนเองนั้น ตรงนู้นตรงนี้อาจจะไม่ ตรงตามปกที่ตนเองนั้นต้องการ บางคนอาจจะแต่งน้ำ บางคนอาจจะแต่งตัวแต่งหน้าทาแป้งต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นี่คือธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างให้มนุษย์นั้น จะต้องอะไร จะต้องมีการประดับประดาตนเอง แต่การประดับประดาการสอดส่องตัวเองเนี่ย มนุษย์มองไม่เห็น มองศีรษะของตนเองไม่เห็น มองสรีระของตนเองไม่เห็นจะต้องอาศัยกระจกเงา ดังนั้นการเปรียบเทียบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเทียบ ถือเป็นการเปรียบเทียบที่มนุษย์นั้นสามารถที่จะจินตนาการถึงว่า ผู้ศรัทธานั้นจะต้องอะไร ประคับประคองซึ่งกันและกัน จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ตักเตือนซึ่งกันและกัน จะต้องมีการใช้ชีวิตร่วมกัน จะต้องปรึกษาซึ่งกันและกัน จะต้องให้คำปรึกษาจะต้องขอคำปรึกษาจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกัน นี่คือชีวิตของผู้ศรัทธาเขาจะต้องเป็นกระจกเงา ที่จะทอแสงให้กับคนรอบข้างให้กับผู้ศรัทธาด้วยกันลองมาดู หะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนั่นก็คืออันมุมินมิรอาตุนมุมิน ผู้ศรัทธาคือกระจกเงาของผู้ศรัทธา เป็นหะดีษที่สั้นมาก คำว่ามิรอาต นั่นก็คือกระจกนั่นเอง กระจกที่คอยสอดส่อง สรีระหรือรูปร่างของตัวเองหรือรูปร่างของท่านเมื่อเวลาท่านยืนอยู่หน้ากระจก ท่านสามารถที่จะมองสรีระของตนเองว่าตนเองนั้นมี รูปร่างหรือสรีระที่สวยที่หล่อหรือไม่ ถ้าหากว่า รูปร่างเหล่านั้น หรือสรีระเหล่านั้นตัวตนที่อยู่บนหน้ากระจกที่อยู่หน้ากระจก มันออกมาไม่สวยงาม แน่นอนซะเหลือเกินทุกคนเนี่ยจะต้องอะไร แต่งไม้แต่งตัวให้มันดูดี ให้มันเป็น คนที่น่าชื่นชม คนเราเนี่ยมันไม่เป๊ะอยู่ตลอดเวลาเขาจะต้องอะไร เขาจะต้อง ตกแต่งตัวของเขาจะต้องฟื้นฟูปรับปรุงตัวของเขาแก้ไขตัวของเขานี่คือธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อเวลาอยู่ต่อหน้ากระจก เมื่อเวลาอยู่ต่อหน้ากระจก เขาจะต้องให้ทำตัวให้เป๊ะอยู่ตลอด ทำตัวให้สวยให้หล่ออยู่ตลอดนี่คือธรรมชาติที่มนุษย์นั้น เคยชินกับสิ่งเหล่านี้ ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบินอิสมาอิลอันอามีดอัสซอนอานีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวในหนังสือของท่านที่ชื่อว่าอัตตันวีรชัรฮุนญามิอัสซอกีรเล่มที่10หน้าที่448ท่านได้กล่าวว่าท่านอัตตีบีท่านได้กล่าว กีลามะนาฮูกุนลิอาคีกะกันมิรอาต ตุรีฮิ มะฮาซินุอะฮวาลิฮิ วะตะบะอะซุฮูอะลัชชุกริวะตัมนะอูฮูอานินกิบร วะตุรีฮิ กอบาอิฮอุมูริฮิ บิไลน ฟีคอฟียะตินตังซาฮูวะลา ตุฟดิลุฮูวะลาตุฟดิฮุฮู เป็นคำพูดที่ดีมากพี่น้อง ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบินอิสมาอิลอัสซอนอานีท่านได้กล่าวว่า ท่านตีบีเนี่ย ได้ให้ความหมายหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจงเป็น หรือจงทำตัว ให้พี่น้องของท่านนั้นเปรียบเสมือนกระจกเงา ที่คอยที่จะสอดส่อง หรือฉายภาพลักษณ์ของตัวเองที่ดูดี และ ขอบคุณ ต่อความโปรดปรานขอบคุณต่อสิ่งที่ตนเองนั้น ได้รับ ความดีงามต่างๆคุณลักษณะที่ดีงาม เมื่อเวลาพี่น้องของเขาได้ตักเตือนเมื่อเวลาพี่น้องของเขาได้ฟื้นฟูตกแต่ง ให้พี่น้องของท่านนั้นดูดีอยู่ตลอดเวลา ท่านจะต้องขอบคุณ ท่านจะต้องขอบคุณบุคคลแรกนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านจะต้องขอบคุณ เพื่อนสหายเพื่อนสนิทที่คอยสอดส่อง ที่คอยเติมเต็มในเรื่องของหลักการศาสนา สิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นตัวหักห้าม ไม่ให้เขานั้นมีความหยิ่งยโส ไม่ให้เขานั้นมีความหยิ่งยโส เพราะทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นกระจกเงา ที่สะท้อนให้เห็นสิ่งที่สกปรกสิ่งที่น่ารังเกียจของตัวเอง บางครั้งอาจจะมองไม่เห็น แต่จะต้องอาศัยในเรื่องของการตักเตือน สิ่งที่สกปรกสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาบางครั้งจะต้องให้พี่น้องของเรานั้น คอยเป็นเหมือนกระจกเงา ที่จะมาเจียระไนตนเองให้มีความสวยงามให้มีความบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา และอย่าได้ เปิดโปง สิ่งที่มันบกพร่องของพี่น้องของเขา เหมือนกระจกเงาที่คอยตกแต่ง ที่คอยเสริม คุณลักษณะ หรือจรรยามารยาทที่ดีงาม เห็นไหมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเราอาบน้ำเสร็จ เราจะต้องอาศัยกระจก กระจก คอยที่จะสอดส่องว่าเรานั้นมีความบกพร่องตรงไหนบ้าง กระจกไม่เคยประจานให้บุคคลอื่นรู้ว่าตนเองนั้นบกพร่อง ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ศรัทธาก็เช่นเดียวกันเมื่อเวลาเห็นพี่น้องของเขาบกพร่องเขาจะต้องไม่ประจาน เขาจะต้องไม่เปิดเผยสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องของพี่น้องของเขา ให้คนอื่นรับรู้ เหมือนกับกระจกเงาที่คอยสอดส่องตัวของท่านเอง มันไม่เคยประจานให้คนอื่นได้รับรู้ว่าท่านนั้นบกพร่องตรงนู้นตรงนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น คนเราเนี่ยจะต้องเหมือนกระจก เมื่อเวลาเห็นพี่น้องของเขาเขาจะต้องอะไรเจียระไนให้มันสะอาด ปรับปรุงแก้ไขตกแต่ง ให้มัน perfect ให้มันดีที่สุด ให้มันสวยที่สุดหล่อที่สุด นี่คือคุณลักษณะของผู้ศรัทธาที่จะต้องเป็นกระจกเงาให้แก่ผู้ศรัทธาด้วยกัน ต่อมา บางครั้งเนี่ย คนเราเนี่ยจะต้องอะไร จะต้องปรับปรุงสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้มัน perfect ให้มันดีที่สุด แล้วก็ขจัดสิ่งที่มันบกพร่องออกไป คนเราจะต้องอะไร ยุอัดดินนัฟซะฮู วะยุอัดดินมาลาบิซะฮู คนเราจะต้องอะไรปรับปรุงแก้ไขตัวของเขา ปรับปรุงเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขาสวมใส่ ฮาซาชัยอุนตัยยิบสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับภาพลักษณ์ของผู้ศรัทธาที่จะต้องอะไรเปิดเผยให้กับมนุษย์นั้นเห็นด้วยกับภาพลักษณ์ที่สวยงามที่ดูดี คนเราก็เช่นเดียวกันผู้ศรัทธาเช่นเดียวกัน เมื่อเวลาที่จะเปิดเผยภาพลักษณ์ของตัวเองเมื่อเวลาอยู่ต่อหน้าคนหลายๆคนเขาจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดี มุมินเช่นเดียวกันเมื่อเวลาเห็นมุมิน บกพร่องเนี่ยเขาจะต้องอะไร เติมแต่งเขาจะต้องตักเตือนเขาจะต้อง ตักเตือนระมัดระวัง อย่าให้บุคคลเหล่านั้นหลงผิด อย่าให้บุคคลเหล่านั้นมีพฤติกรรมที่ชั่วช้าขัดต่อหลักการศาสนานี่คือกระจกเงาที่สอง พร้อมกัน กระจกเงาที่คอยสอดส่อง ไปด้วยกัน บางคนอาจจะ เป็นกระจกเงาส่องให้กับคนอื่นคนอื่น ถ้าหากว่ามีโอกาสเขาก็สามารถที่จะสอดส่อง พฤติกรรมของเราได้นี่คือผู้ศรัทธาไม่มีใครพี่น้อง ที่จะ เต็มร้อยอยู่ตลอดเวลา perfect อยู่ตลอดเวลา บางครั้งเขาอาจจะเป็นกระจกเงาให้กับพี่น้องของเขา แต่ ไม่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามที่คนอื่น อาจจะเป็นกระจกเงาให้กับตัวของเราตักเตือนตัวของเราแสดงว่าคนเราจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกันคนเราจะต้องมีกระจกจะต้องสอดส่องพี่น้องของเราและพี่น้องของเราจะต้องสอดส่องตัวของเราเอง ต่างคนต่างที่จะสอดส่องซึ่งกันและกัน นี่คือธรรมชาตินี่คือ ชีวิตของผู้ศรัทธา เขาจะต้องอยู่ร่วมกัน เขาจะต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประการต่อมา วะลากินฮุนากะมิรอาตุนมะนาวียะตุรีกะ มะอาอิบะกะ ท่านเชคซอเลห์ท่านได้กล่าวว่า มันมีกระจกเงา ในนามธรรม หมายถึงนามธรรมอะไร คือกระจกเงาที่สามารถที่จะ สอดส่อง สิ่งที่บกพร่องของท่านสิ่งที่ ไม่ perfect สิ่งที่ไม่เรียบร้อยสิ่งที่สกปรกสิ่งที่ค้านกับหลักการศาสนา สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องอาศัยผู้ศรัทธาที่มีความรู้ คอยที่จะตักเตือนคอยที่จะสอดส่องว่าคุณ พฤติกรรมของคุณคำพูดของคุณ ในความคิดของคุณมันค้านกับหลักการศาสนา ผู้ศรัทธาเหล่านี้ ที่เป็นกระจกเงาเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้ เป็นเหมือนกับนามประธรรม ที่จะสอดส่องซึ่งกันและกันเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของกระจกเงาที่สามารถสัมผัสได้ เหมือนเราดูกระจกเนี่ยตรงนู้นไม่ perfect ตรงนี้อาจจะบกพร่อง ตรงนั้นอาจจะติดสิ่งสกปรกเพื่อนของเราสามารถที่จะตักเตือน แต่ในเรื่องของหลักการศาสนาเนี่ยมันคือนามประธรรมที่เขานั้นจะต้องอะไร เค้นหาเพื่อนที่มีความรู้ในเรื่องของหลักการศาสนาใครที่มีเพื่อนที่เข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนา เสมือนว่าเขานั้นเจอกระจกเงา นามประธรรมที่สามารถสอดส่องว่าคุณนะ อยู่ในแนวทางที่ผิดคุณนะ มีการกระทำหรือมีคุณลักษณะความคิดที่ผิดเพี้ยนกับหลักการศาสนาบุคคลเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเตือนพี่น้องของเขาได้ นี่คือจุดเด่น ของคนที่มีกระจกเงาทั้งสองด้าน ด้านนามธรรม และด้านที่เป็นกระจกเงาที่สามารถสัมผัสได้ ต่อมา วะฮิยะอาคูกะอันมุสลิม มันคือกระจกเงาของ มันคือพี่น้องของท่านที่เป็นมุสลิมที่คอยที่จะอะไร สอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน ตักเตือนซึ่งกันและกันฟะอาคูกะยะริฟมาอินดะกะมินันคอตะวะมินันนักซิ วะมินันมุกัมมิลาต ฟะฮุวะยุชีรุอะลัยกะวะยุรชิดุกะ ฟักบินมินฮุ ท่านเชคได้กล่าวว่าพี่น้องของท่านเนี่ยเขารู้ดี สิ่งที่ท่านมีพฤติกรรมอย่างไร บกพร่องอย่างไรผิดพลาดอะไร เพื่อที่จะเติมเต็มสิ่งที่บกพร่องเหล่านั้น ให้มันมีความสมบูรณ์ เพื่อนเหล่านี้จะคอยชี้แนะ จะคอยให้คำแนะนำ ดังนั้นท่านเพียงพอแล้วที่จะอะไร น้อมรับคำตักเตือนจากพี่น้องของท่าน ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในหะดีษบทนี้เนี่ย ได้ส่งเสริม ให้เรานั้น เข้าหาพี่น้องของเรา เพื่อที่จะขอรับคำแนะนำ เพื่อที่จะเติมแต่ง บุคลิกภาพของเรา ให้มีบุคลิกภาพที่ดีงาม ทั้งภายนอกและภายใน เขาสามารถที่จะมองเห็นท่าน ในสิ่งที่ท่านนั้นมองไม่เห็นตัวตนของตัวเอง กอดยะรออันอิงซานอันนะฮูกาเมนบางคนเนี่ยมองว่าตนเองนั้นมีความสมบูรณ์ วะอันนะฮูมาอินดะฮูอัคตอ บางคนมองว่าตนเองนั้นไม่มีความผิดพลาด วะลาอินดะฮูชัยอุน บัยนามาอาคูฮุนนาซิฮยะรออินดะฮูอัคตอวะนักซอน แต่ในทางกลับกันเนี่ย พี่น้องของท่าน เขามองเห็นท่านทั้งที่ท่านนั้นรู้สึกว่าตนเองนั้นมีความสมบูรณ์ไม่มีอะไรบกพร่อง แต่พี่น้องของท่านอาจจะมอง เห็นท่านเป็นผู้ที่บกพร่อง พี่น้องที่มีความบริสุทธิ์ใจ มีความบริสุทธิ์ใจเขาเห็นท่านว่าท่านนั้นบกพร่อง บกพร่องและผิดพลาดมากมาย ดังนั้นเนี่ยพี่น้องเนี่ย ในฐานะความเป็นพี่น้องในฐานะที่เขานั้นมีความบริสุทธิ์ใจเขาจะต้องตักเตือนชี้แนะพี่น้องของเขา เพื่อที่จะเติมเต็มสิ่งที่บกพร่องให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ฟะลาตักตะซิดอะลานัฟซิกะวะเราะยิก วะชาวิรอะคากะวัสมะมินฮุอิซาอับดาละกะนาซิฮะตัน ดังนั้นท่านอย่าได้ละเลย อย่าได้เมินเฉย สิ่งที่มันปรากฏ ในตัวของท่าน สิ่งที่ท่านคิดว่าท่านนั้นสมบูรณ์ แต่บางครั้งท่านอาจจะไม่สมบูรณ์ดังที่ท่านคิดก็ได้ ท่านจงปรึกษาเพื่อนของท่าน ท่านจงรับฟัง คำตักเตือน ที่เพื่อนของท่านนั้นได้ให้คำตักเตือนแก่ท่าน นี่คือคำพูดของท่านเชคซอเลห์ ท่านได้อธิบายดีมากพี่น้อง ท่านได้กล่าวว่ามีสองประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่ง อันนันอิงซานะ ยักบาลุนนะซีฮะมินอะคีฮิฟีมายะรออะลัยฮิมินอุยูบิน ฟะยุอัดดิละฮู ประเด็นที่หนึ่ง แท้จริงมนุษย์เนี่ยเขาจะต้องยอมรับคำตักเตือน หรือความบริสุทธิ์ใจที่พี่น้องของท่านได้ตักเตือนอย่างบริสุทธิ์ใจ จากพี่น้องของท่านจากพี่น้องของเขา ในสิ่งที่เขาเห็นว่าท่านนั้นบกพร่อง มีความบกพร่องมากมายและเขาต้องการที่จะ แก้ไขปรับปรุงตัวของท่านให้ดีขึ้น ท่านจงยอมรับ น้อมรับคำตักเตือนจากพี่น้องของท่าน และประเด็นที่สอง อันนะฮูยะจิบุอะลัลมุสลิมอัยยังซอฮะอะคาฮุวะลายัสกุต อะลามายะรออะลัยฮิมินนะกาอิสวะอุยูบิน ประเด็นที่สองนั่นก็คือจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับมุสลิม ที่จะต้องตักเตือนพี่น้องของเขา อย่าได้นิ่งดูดาย อย่าได้เงียบ ในสิ่งที่ท่านนั้นเห็นว่าพี่น้องของท่าน มีความบกพร่องและมีข้อผิดพลาดต่างๆมากมายเอาบิลอักซ์ หรือตรงกันข้าม ให้เขานั้นชื่นชม ในสิ่งที่เป็นความดีงามที่พี่น้องของเขานั้นได้กระทำ บางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บางคนเนี่ยชื่นชม บางคนเนี่ยเหมือนกับคนที่กลับกรอกหน้าไหว้หลังหลอกทั้งที่พี่น้องของเขาเนี่ยผิดพลาดบกพร่องชื่นชมในสิ่งที่พี่น้องของเขานั้นกระทำความผิดสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อะไรไม่ถูกต้องบิไกริซอฮี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องใครก็ตามที่เห็นพี่น้องของเขาบกพร่องและเขาชื่นชมในพฤติกรรมของเขาถือว่าคนเหล่านั้นช่อฉนต่อพี่น้องของเขา เพราะอะไรเพราะอันมุมินมิรอาตุลอาคีฮิมิรอาตุอาคีฮิ ผู้ศรัทธานั้น คือกระจกเงาส่องซึ่งกันและกัน เมื่อใดที่ท่านเห็นพี่น้องของท่าน รูปลักษณ์ของพี่น้องของเขา มันขัดต่อหลักการศาสนา ท่านจะต้องเติมเต็มความบกพร่องเหล่านั้นให้มันสมบูรณ์แก่พี่น้องของท่านนี่คือ หน้าที่ ที่มุมินนั้นจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกัน จะต้องให้การตักเตือนจะต้องสอดส่องซึ่งกันและกันจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย จะต้องสั่งเสียบนความดีงามจะต้อง ช่วยเหลือกัน บนความดีงามและการยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ในการนำเสนอหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์เราค่อยต่อในตอนที่95ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์